เดี๋ยวเราจะมาติวชีวะเริ่มกันเลยละกัน สำหรับเรื่องที่พี่จะพูดเรื่องแรกเรื่องนี้วันนี้นะครับก็คือเรื่องเซลล์เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานในการเรียนชีววิทยานะฮะ อ่ะคราวนี้ อันดับแรกเนี่ยเรารู้จักเซลล์กันพอสมควรละก็คือโอเคว่าข้อหนึ่งเนี่ยน้องคงคงเคยเรียนเรื่องเซลล์กันมาแล้วบ้างว่า เซลล์เป็นหน่วยย่อยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีนักวิทยาศาสตร์ชาวดอยช์หรือชาวเยอรมันนะฮะชวานกับ ชไลเดน ก็พูดถึงเซลล์ไว้ว่า organism คำว่า organism แปลว่าสิ่งมีชีวิตโอเค organism คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับจะต้องประกอบด้วยเซลล์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเซลล์ โอเคป่ะ ประกอบด้วยเซลล์นะฮะแล้วก็ cell product หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อน้องน้องเข้าใจนิยามตรงนี้ข้อแรกก่อนเนี่ยดังนั้นน้องจะได้รู้ถึงพื้นฐานว่าจริงๆแล้วเซลล์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นพื้นฐานหนึ่งของสิ่งมีชีวิต โอเคข้อแรกนะครับ คราวนี้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดหรือเปล่าที่จำเป็นจะต้องประกอบด้วยเซลล์ ทุกชนิดหรือเปล่าฮะ ทุกชนิดไหมเอ่ย ไม่ทุกชนิดเพราะว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ไม่เป็นเซลล์นะครับคราวนี้น้องต้องรู้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็น organism หรือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เป็นเซลล์เพราะมีสิ่งมีชีวิตบางกลุ่มเนี่ยมันไม่เป็นเซลล์น้องทราบไปเลยนะฮะสิ่งมีชีวิตไม่เป็นเซลล์คือไวรัส เพราะฉะนั้นคำพูดที่บอกว่าที่ที่ชวานกับชลายเดนบอกว่าเซลล์เนี่ยจะต้องสิ่งมีชีวิตจะต้องประกอบด้วยเซลล์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเซลล์ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ รู้จักสัจจนิรันดร์ไหมเอ่ย คณิตศาสตร์ตรรกศาสตร์เนาะคราวนี้ พอเราจะพูดถึงส่วนประกอบของเซลล์เนี่ย เรามาพูดถึงสองส่วนแรกก่อน ส่วนแรกก็คือ cell wall หรือภาษาไทยนะครับเรียกว่าผนังเซลล์ คราวนี้ cell wall เนี่ยอันดับแรกเนี่ยเป็นสารเคลือบเซลล์ชั้นนอก อ่าเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าคุณพี่จะวาดเป็นกลมๆขึ้นมา อ่าสมมุตินะ กลมๆนี่คือเซลล์ เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็น cell wall นี่คือตัวเซลล์ที่พี่ระบายสีนี่คือตัวเซลล์นะฮะ ส่วนที่เป็น cell wall ก็เป็นสารเคลือบเซลล์ชั้นนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยสารนี้ก็จะเป็นตัวที่เคลือบอยู่ด้านนอกของเซลล์ อ่ะ วาดรูปตามไปด้วยก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว cell wall เองเนี่ยมันก็จะเป็นสารที่เหมือนกับเป็นตัวเคลือบเซลล์ซึ่งเป็นสารที่อยู่ด้านนอกของเซลล์ คราวนี้พี่ยังไม่พูดถึงข้างในว่าข้างในเซลล์จะมีอะไรบ้างนะฮะ คราวนี้ cell wall พบในอะไรบ้าง อ่ะน้องรู้ว่า cell wall พบในอะไรบ้าง อ่ะข้อแรกแน่นอนทุกคนทราบนะครับ cell wall พบในพืช พืชทุกชนิดต้องมี cell wall นอกจากพบในพืชแล้ว cell wall ยังพบใน ในจำพวกสาหร่าย algae แปลว่าสาหร่ายนะฮะ แล้วก็ cell wall ยังพบได้ใน กลุ่มสิ่งมีชีวิตจำพวกแบคทีเรีย แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือพบในรา อ่ะอันดับแรกก่อนนะ cell wall เป็นสารเคลือบเซลล์ชั้นนอกนะครับ ไม่ได้พบในเซลล์ทุกชนิดนะครับสังเกตพี่ไม่ได้เขียนสัตว์นะฮะ เพราะสัตว์ไม่มี cell wall โอเค cell wall พบในพืชพบในสาหร่ายพบในราแล้วก็พบในแบคทีเรีย คราวนี้ พอน้องมองลักษณะของ cell wall ออกเนี่ยนะครับ ข้อต่อมาที่พี่จะบอกน้องก็คือ เมื่อ cell wall มันอยู่ข้างนอก เซลล์ของสิ่งมีชีวิตก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยนสารกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็คือสารเข้า ถูกไหมฮะกับสารออก คราวนี้ คุณสมบัติของ cell wall เนี่ยอันนี้ขีดเส้นใต้เลยฮะไม่มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน คำว่าเยื่อเลือกผ่านแปลว่าอะไรคำว่าเยื่อเลือกผ่านคือมีการยอมให้สารผ่านได้บางชนิด แต่ในลักษณะของ cell wall นี้ cell wall มันจะยอมให้สารผ่านได้ทุกชนิดฮะ เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้ฮะสาสารสามารถผ่านผนังเซลล์นี้ได้โดยอิสระ อิสระเน้นคำว่าอิสระ เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างอิสระหรือถ้าภาษาอังกฤษใช้ว่าอะไรนะ ฟรีโอเค มันจะฟรีคือจะมีการผ่านได้อย่างอิสระ แล้วบน cell wall ทำไมสารถึงผ่านได้อิสระเพราะมันต้องมีรู อ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะเขียนสีแดงๆนี่เหมือนเป็นรูบน cell wall นะฮะ เหมือนสอนอนุบาลหนึ่งเลย เราเรียกรูบน cell wall ที่เป็นตัวที่เชื่อมต่อและทำให้ cell wall เนี่ยสามารถทำให้สารผ่านเข้าออก cell wall ได้ เราเรียกรูบน cell wall ว่า plasmodesmata อ่ารูบน cell wall เรียกว่าอะไรนะจ๊ะ plasmodesmata เพราะฉะนั้น ครั้งที่น้องต้องมี cell wall วันที่น้องต้องมี cell wall เนี่ยอย่างเช่นในพืชในรา ในสาหร่ายพวกนี้ก็ต้องมีรูบน cell wall ที่เรียกว่า plasmodesmata อ่ะพี่ถามน้องอ่ะอย่างสัตว์เนี่ยจะมี plasmodesmata หรือเปล่า ไม่มีทำไมสัตว์ถึงไม่มี plasmodesmata เพราะว่าสัตว์ไม่มี cell wall หรือไม่มีผนังเซลล์โอเค plant คือพืช algae คืออะไรนะสาหร่าย fungus แปลว่ารา fungus แปลว่าราแล้วก็แบคทีเรีย คราวนี้ cell wall ในสิ่งมีชีวิตคนละคนละชนิดเนี่ย สารที่มีองค์ประกอบหรือเป็นส่วนประกอบของ cell wall เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นสารคนละชนิด อ่ะ อันแรกนะฮะถ้าเป็น cell wall ในพืช cell wall ในพืชเนี่ย plant and algae cell wall เนี่ยนะฮะก็คือ cell wall ในพืชเนี่ยจะเป็นสารสองชนิดนะครับจำพวกเซลลูโลสและเพคติน ซึ่งทั้งเซลลูโลสและเพคตินทั้งคู่นะครับเป็นสารจำพวกคาร์โบไฮเดรต โอเค ทั้งเซลลูโลสทั้งเพคตินนะครับสารพวกนี้จัดเป็นสารจำพวกคาร์โบไฮเดรต อันต่อมาฮะ cell wall ในรา fungus cell wall fungal cell wall cell wall ในราจะเป็นสารที่เรียกว่าไคติน อ่ะในพืชเป็นอะไรนะ เป็นเซลลูโลสกับอะไรนะ กับเพคตินอันนี้มันจะจะผสมกันอยู่ ส่วนใน ใน fungus เนี่ยนะครับ ในราเนี่ยจะเป็นสารจำพวกไคติน ซึ่งไคตินก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน โอเคป่ะ เอ๊ะรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าตอนนั้นพี่รู้สึกว่าตอนตอนที่พี่นอนฝันพี่เห็นข้อสอบล่าสุดหรือเปล่า มีไคตินอยู่ในข้อสอบไหม รู้สึกว่ามันมาเข้าฝันพี่อะนะฮะ ไคตินจัดเป็นสารพวกไหน คาร์โบไฮเดรตง่ายโคตรโอเคป่ะ อันนี้ถ้าเป็น cell wall ในแบคทีเรียจะไม่ใช่ในลักษณะเดียวกัน cell wall ในแบคทีเรียเนี่ยนะครับจะเป็นสารจำพวกเปปทิโดไกลแคน โอเคไหมครับคราวนี้เปปทิโดไกลแคนเนี่ยมันประกอบด้วยอะไร เรียนชีวะบอกแล้วท่านน้องรู้ภาษาอังกฤษนะครับ สบายแฮเหมือนเล่นแชร์กันทั้งประเทศ เปปไทด์คืออะไรครับ เจอ pep ที่ไหน pep ทุกคำแปลว่าโปรตีนยกเว้นเป๊ปซี่เป๊ปซี่ไม่ใช่โปรตีน ไกลแคนเจอคำว่าไกลโคที่ไหนรากศัพท์คำว่าไกลโคแปลว่าหวานหวานน้องคิดถึงสารประเภทไหนฮะ คาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นเปปทิโดไกลแคนจะเป็นสารที่ผสมนะครับระหว่างโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรต โอเคป่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นผ่านไปสองส่วนอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู cell wall ในพืชเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ cell wall ในพืชประกอบด้วยสารชื่ออะไรเซลลูโลสกับเพคตินอ่ะคราวนี้ฟังสมมติสี่เหลี่ยมนี่ก็คือ คือเซลล์พืช พืชก็จะมี cell wall เป็นสารเคลือบเซลล์อยู่ด้านนอก อ่ะพี่เขียนด้วยสีออกดำๆเนี่ยนะครับ คราวนี้ถ้าพี่วาด cell wall ขึ้นมาด้านในก็ต้องเป็นเซลล์พืช อันนี้ส่วนประกอบของเซลล์พืชพี่จะเขียนสีแดง อ่าน้องพื้นฐานเรื่องเซลล์ จริงๆเรื่องเซลล์นี่เขาบรรจุในหลักสูตรตอนอนุบาลหนึ่งหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้คืออะไรของพืช ตามั้งครับ เซลล์มีตามั้งครับน้องอันนี้คืออะไรของพืช นิวเคลียสโอเค good เซลล์พืชจะมีอ่างอ่าจะมีของอย่างหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มากนี่คืออะไร vacuole อ่ะอ่ะอันนี้น้องทุกคนรู้นะ อันนี้คือนิวเคลียส อันนี้เป็นถุงขนาดใหญ่ที่พบในเซลล์พืชเราเรียกว่า vacuole และเซลล์พืชพี่ไม่ได้วาดออร์แกเนลให้ครบทุกชนิดนะครับพี่วาดพอคร่าวๆ และเซลล์พืชก็มีไอ้เม็ดเขียวๆไอ้เม็ดเขียวๆนี่เป็นส่วนที่ทำให้เซลล์พืชสามารถสังเคราะห์ได้แสงได้ ไอ้เม็ดเขียวๆนี่คืออะไร คลอโรพลาสต์ ซี พี นี่ย่อมาจากคลอโรพลาสต์โอเคไหม แล้วก็มีของเหลวด้านในเซลล์พืชเนี่ย เขาเรียกว่าไซโตซอลไซโตซอลแปลว่าไซโตพลาสซึมในส่วนที่เป็นของเหลวโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกน้องจะเห็นทั้งหมดภายในเซลล์พืช ก็มีนิวเคลียสมีไซโตพลาสซึม คราวนี้เวลาเขาเรียกรวมกัน ฟังนะครับ เวลาเขาเรียกรวมกันไม่ว่าจะเป็นนิวเคลียสไซโตพลาสซึมแวคคิวโอทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเซลล์ เราจะเรียกรวมสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเซลล์ว่าโปรโตพลาสซึม โปรโตพลาสซึมนะครับโปรโตพลาสซึมคือนิวเคลียสไซโตพลาสซึมข้างในรวมกันให้หมด นะครับ อ่ะ เข้าใจยังอ่ะคราวนี้ฟังพี่ต่อนะ cell wall ของพืชเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ครั้งแรกที่พืชสร้าง cell wall ขึ้นมาเนี่ย เราจะเรียก cell wall ที่พืชสร้างในครั้งแรกเลยนะครับคือเกิดมาเซลล์ทุกชนิดเซลล์พืชทุกชนิดเกิดมาหน้าตาจะคล้ายๆอย่างนี้ เราเรียกผนังเซลล์ที่ติดตัวคือพืชทุกตัวเนี่ยพอคุณเกิดเป็นเซลล์พืชคุณจะถูกโปรแกรมมาเลยว่าคุณต้องมี cell wall ผนังเซลล์ที่ติดตัวพืชขึ้นมาในครั้งแรกสุดเนี่ยนะครับเราเรียกว่า primary cell wall primary แปลว่าขั้นแรก หรือเป็นผนังเซลล์ขั้นแรก นะครับ ซึ่ง primary cell wall หรือผนังเซลล์ขั้นแรกก็ประกอบด้วยสารที่เราพูดกันไปนั่นคือ cell wall ของพืชประกอบด้วยเซลลูโลสบวก บวก เพคติน โอเคป่ะเพราะฉะนั้นน้องเห็นว่านี่คือ primary cell wall เซลล์พืชทุกชนิดเกิดมาต้องมีผนังเซลล์ขั้นแรกเรียกว่าอะไรนะครับ primary cell wall เพราะฉะนั้นอันนี้พบในเซลล์พืชทุกชนิด for all โอเคป่ะ เรียนยัง for all for some เรียนแล้วเนาะ คราวนี้เดี๋ยวพี่จะให้น้องมาดูเซลล์พืชบางชนิด อ่าเมื่อกี้มี for all คราวนี้คุณพี่ ก็มี for some ตรงนี้นะบางชนิดครับน้อง หน้าพี่บังว่า อ่าเซลล์พืชบางชนิดนะฮะ ในเซลล์พืชบางชนิดเนี่ย พอมันมี cell wall ขั้นแรก Cell wall เป็นชั้นสารเคลือบเซลล์ Cell wall เนี่ยอีกอย่างหนึ่งพี่จะพูดต่อคือมันจะมีลักษณะค่อนข้างแข็ง คราวนี้พอเราพูดถึงพืชเนี่ย น้องก็คิดถึงพวกต้นไม้นึกออกมา พี่ถามว่าไม้ที่น้องเอามาจากต้นไม้เนี่ยมันแข็งไหม ถ้าน้องเอาเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์มาตีกันเนี่ย พี่ถามว่าตีกันด้วยอะไรหัวแตก ระหว่างเอาเนื้อไม้ของพืชมาตีหัวกันหรือว่าเอาเนื้อหมูมาตีหัวกันอันไหนหัวแตก เอาแล้วทำไมเนื้อหมูหัวไม่แตกอ่ะ ก็คืออย่างนี้น้อง คือ cell wall เป็นสารที่ค่อนข้างแข็ง แข็งนะฮะ การที่พืชมี cell wall เนี่ยทำให้พืชมีความแข็ง ภาษาอังกฤษเขาเรียกความแข็งว่า rigid rigid นี่แปลว่าแข็ง คราวนี้ในเซลล์พืชบางชนิดนะครับน้อง มันบอกว่า เรามี cell wall ขั้นแรกแล้วเราแข็ง แต่เรายังแข็งไม่พอ เราอยากแข็งมากกว่านี้ <coughs> ขอโทษครับ เซลล์พืชบางชนิดก็จะมีการสะสมอ่ะน้องดูนะพี่จะเขียนด้วยสีแดงๆนะดูนะดูนะดูนะอย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งจด ก็จะมีการสะสมสารสีแดงๆขึ้นมาด้านในบอกว่าเฮ้ยฉันอยากแข็ง เลยสะสมสารสีแดงๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้านใน อ่ะเริ่มสะสมนะครับ พอสะสมมากขึ้นแก่มากขึ้นแก่มากขึ้นไอสารสีแดงๆด้านในนี้ก็จะเป็นไงขึ้นหนาหรือบางฮะ หนาก็หนามากขึ้นหนามากขึ้น โอ้ยบางทีอยู่จนแก่จนเฒ่านะฮะเพราะฉะนั้นโอ้โหโอ้โหพอยังเนี่ย พอมันสะสมสารสีแดงๆเหล่านี้มากขึ้นพืชตัวนี้ได้ความแข็งไหมน้อง ได้ไหม cell wall แข็งอยู่แล้วนี่ได้อีกเพิ่มขึ้นไปเป็นชั้นสีแดงๆคราวนี้แข็งมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงที่เป็นสีดำๆนี่คือผนังเซลล์ขั้นอะไร Primary cell wall Primary cell wall เป็นสารพวกไหนเซลลูโลสกับเพคติน คราวนี้พอมันสะสมตัวของชั้นสีแดงๆที่พี่วาดไปเมื่อกี้ มันเป็นชั้น cell wall ที่สร้างขึ้นมาใหม่ พอมันสะสมชั้น cell wall ที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะเรียกชั้น cell wall ที่สร้างขึ้นมาใหม่ คือไม่ได้พบในเซลล์พืชทุกเซลล์แต่พบในเซลล์พืชบางเซลล์เน้นคำว่าบางเซลล์ เราเรียกตัวนี้ว่าเป็น secondary cell wall หรือผนังเซลล์ขั้นที่สองโอเค เพราะฉะนั้นพอพืชมีผนังเซลล์ขั้นที่สองเซลล์พืชพวกนี้จะแข็งกว่าหรือบางกว่าเซลล์พืชทั่วๆไป ที่มีแค่ที่มีแค่ผนังเซลล์ขั้นแรก แข็งกว่า คราวนี้การสะสมตัวของผนังเซลล์ขั้นที่สองเนี่ย ไม่ใช่เซลลูโลสไม่ใช่เพคติน เป็นสารที่พิเศษกว่าเซลลูโลสกับเพคตินอีกนะครับน้องเราเรียกว่าลิกนิน เรียกว่าอะไรนะ ลิกนิน cell wall ขั้นแรกเป็นสารพวกไหน เซลลูโลสกับเพคติน cell wall ขั้นที่สองเป็นสารพวกไหนลิกนิน โอเค การมี cell wall ขั้นที่สองช่วยอะไรพืช แข็งมาก พอมันมี cell wall ขั้นที่สองปุ๊บ secondary cell wall คราวนี้ตรงกลาง